พรานป่าล่าสัตว์ไม่ว่าจะเก่งกล้ามากแค่ไหน ก็ย่อมเคยพลาดท่าถูกฆ่าตายด้วยสัตว์ป่าได้เช่นกัน ยิ่งเป็นชาวบ้านธรรมดาหรือว่าพรานที่ด้อยประสบการณ์ด้วยแล้ว นั่นหมายถึงเข้าไปฆ่าตัวตายโดยแท้ เพราะว่าในผืนป่านั้นใช่ว่าจะมีแต่สัตว์ป่าดุร้ายเท่านั้น อาถรรพ์เรื่องราวลึกลับต่างๆก็ยังมีอยู่มากมายเกินที่จะคาดคะเนได้ นอกจากคนที่จะรู้จักหลบหลีกแล้วก็ต้องมีวิชาอาคมมากพอตัว หากผิดพลาดถึงจะสามารถพาเอาตัวเองรอดกลับมาได้ ที่นางพวงหญิงสาว วัย30ต้นๆต้องกลายไปเป็นพราน หาล่าสัตว์ป่าเลี้ยงครอบครัวที่มีทั้งพ่อแม่แก่ชราและลูกชายวัยขวบเศษ ก็เพราะว่าผัวของนางที่เป็นพรานเช่นกัน ถูกสัตว์ป่าฆ่าตายอยู่ในป่าเมื่อปีที่ผ่านมานี่เอง ซึ่งสัตว์ป่าที่ว่านั่นก็คือเสือ ที่สำคัญยังไม่มีใครสามารถที่จะฆ่ามันได้แม้แต่คนเดียว นอกจากว่าเสือตัวนี้ท่าทางมันจะฉลาดไม่ผิดไปจากมนุษย์ และมันก็ไม่ได้ออกตามล่าเหยื่อพร่ำเพรื่อ ให้พบเจอได้ง่ายๆ พอผัวตายนางพวงก็ต้องกลายเป็นหญิงม่ายลูกติด และกลายมาเป็นพรานเช่นเดียวกันกับชายชาตรีทั่วๆไป แต่ฝีมือและประสบการณ์ของนางนั้นไม่ได้ด้อยไปกว่าใคร หรืออาจจะเก่งกล้ามากกว่าชายบางคนเสียด้วยซ้ำ แม้จะเป็นหญิงแต่นางพวงก็ไม่เคยกลัวอะไร ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ป่าดุร้าย ภูตป่าผีไพรหรือแม้แต่อาถรรพ์ต่างๆ ก็เพราะว่านางเองก็เป็นพรานที่เรียนรู้มาจากพ่อตั้งแต่ยังเป็นสาวรุ่น ไม่ว่าจะเป็นการใช้อาวุธหรือวิชาอาคมอย่างชำนาญ ยิ่งมามีผัวก็ได้เรียนรู้ไปจากผัวเพิ่มเข้าไปอีก พ่อของนางพวงก่อนที่จะเกษียณอาชีพจากการเป็นพราน ก็เคยล่าเสือสมิงมาแล้วตนหนึ่งที่ในอดีตก็เคยมีเสือที่ฆ่าชาวบ้านและพรานในแถบนั้นตาย มันกินคนเข้าไปมากมายจนกลายเป็นเสือสมิง ถึงขนาดว่าพรานสมัยก่อนนั้นยิงมันไม่เข้าเช่นกัน เพราะว่ามันได้กินพระธุดงค์เข้าไปรูปหนึ่ง เข้าใจว่าพระธุดงค์รูปนั้น ท่านเองก็คงจะมีญาณบารมีสูงอยู่พอตัว แต่ที่ยอมให้เสือนั่นกิน ก็คงจะด้วยว่าท่านอาจจะสิ้นอายุไข หรืออะไรก็ไม่มีใครจะคาดเดาได้และด้วยญาณบารมีของพระรูปนั้นเอง ก็เลยทำให้เสือสมิงตนนั้นมันมีฤทธิ์มากขึ้น แต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่พ้นไปจากฝีมือของพ่อนางพวง ที่มีวิชาอาคมแก่กล้าขั้นบรมครูของพรานในละแวกนั้น ที่ใครๆต่างก็ให้ความนับถือ เพราะแกเคยบวชเรียนกับพระเกจิอาจารย์มาก่อน เมื่อสมัยหนุ่มๆ ก็เลยได้รับการถ่ายทอดวิชาอาคมความรู้มามากมายหลายแขนง ด้วยความที่เป็นคนเฉลียวฉลาดหัวดีมากกว่าใคร นางพวงจึงได้รับการถ่ายทอดความรู้ต่างๆมาจากพ่อมาอีกที รวมแม้กระทั่งพรานอีกหลายคนในถิ่นละแวกนั้นก็เคยมาฝากตัวเป็นศิษย์ของพ่อนางพวงอยู่หลายคน การล่าเสือที่มีความเฉลียวฉลาดนั้นเป็นอันตรายมาก อีกอย่างพรานส่วนใหญ่ก็ลงความเห็นกันว่า มันคงได้กลายเป็นเสือสมิงไปแล้ว ถึงได้รู้ความเคลื่อนไหวว่าบริเวณใดจะมีเหยื่อหรือว่าใครที่มันสามารถที่จะล่าหรือหลบหลีกได้ หลายครั้งก็ทำให้พรานแถบนั้นแปลกใจ หากว่ามันเป็นเสือสมิงความเฉลียวฉลาดของมันก็คงจะไม่ใช่เสือสมิงธรรมดาแน่ พ่อของนางพวงเองก็เคยบอกกับลูกสาวไว้แบบนั้น นางถึงต้องคอยสังเกตจับตาดูคนแปลกหน้าอยู่ตลอด ไม่ว่าจะเป็นคนในพื้นที่ยามเมื่อเข้าไปล่าสัตว์ในป่าหรือว่าตามหมู่บ้านในละแวกแถบนั้นแต่ก็ไม่มีอะไรเป็นที่น่าผิดสังเกต นี่ก็ร่วมปีกว่าเข้าไปแล้วที่ผัวของนางถูกเสือฆ่าตายแล้วก็ไม่สามารถที่จะตามล่ามันได้สำเร็จช่วงระหว่างปีกว่าๆก็ยังมีชาวบ้านและพรานถูกมันฆ่าตายและลากไปกินอยู่หลายคนจนล่วงเข้ามาถึงปีนี้ซึ่งเป็นคืนเดือนดับไม่ว่าจะเป็นการทำพิธีการอะไรใดๆในค่ำคืนนี้จะมีอาถรรพ์อานุภาพรุนแรงเข้มขลังและตรงข้ามก็ยังเป็นค่ำคืนที่น่ากลัวสำหรับการที่จะทำอะไรในช่วงค่ำคืนเดือนดับนี้ด้วยสิ่งลึกลับภูตผีปีศาจจะมีพลังเพิ่มมากขึ้นสำหรับพรานจะไม่พากันเข้าไปนั่งห้างค้างคืนเพื่อล่าสัตว์ป่าเพราะอาจจะเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นได้ แต่กับนางพวงนั้นแม้จะรู้เรื่องนี้ดีแต่นี่มันเป็นโอกาสที่น่าจะเสี่ยงหากว่าจะได้เจอกับเสือร้ายที่มันฆ่าผัวของนางตายจะได้สมใจสมแค้นเสียทีเพราะหาโอกาสมานานนางเข้าป่าไปตั้งแต่เที่ยงวันแต่เพียงผู้เดียวไม่มีพรานคนไหนเข้าไปในป่าแม้แต่คนเดียว หากผิดสังเกตว่ามีใครก็จะได้รู้ว่าคนผู้นั้นต้องมีอะไรผิดสังเกตแน่ หาที่มัดห้างเหมาะๆที่คิดว่าจะเป็นทางผ่านไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านไหนก็ตามที่จะต้องผ่านมาทางนั้นโดยไม่ได้สนใจที่จะล่าสัตว์ป่าหลังจัดการมัดนั่งห้างเสร็จสรรพก็นั่งเฝ้ารอความผิดปกติอยู่จนดึกดื่นข้ามกลางความมืดมิดของค่ำคืนเดือนดับจนมองอะไรแทบไม่เห็นแต่ก็ยังพอทำให้สายตาคุ้นชินความมืดได้บ้างแม้ไม่มากนัก ยังพอให้เห็นเงาหรือความเคลื่อนไหวได้ ช่วงเวลานั้นหูของนางก็ได้ยินความเคลื่อนไหวของฝีเท้าซึ่งพรานทั่วไปย่อมรู้ดีว่าเป็นเสียงฝีเท้าของคนหรือว่าสัตว์ เสียงฝีเท้านั่นมันเป็นฝีเท้าของคนแน่ไม่มีผิดกำลังเดินดิ่งมาจากทางหมู่บ้านใกล้ๆกันแต่ด้วยความมืดมิดยังมองไม่เห็นความเคลื่อนไหวนั่น นางพวงยกปืนถือมั่นไว้ คอยรอจังหวะว่าให้เป็นฝีเท้าของคนจะได้รู้ว่าเป็นคนซึ่งไม่ธรรมดาแน่เพราะว่าพรานทั่วไปคงไม่มีใครมาเดินป่ามืดๆดึกๆแบบนี้แถมว่าคืนนี้เป็นคืนอาถรรพ์เสียด้วยจนเสียงฝีเท้าเข้ามาถึงใต้นั่งห้างก่อนจะเลยผ่านไป นางพวงจึงได้มั่นใจว่าเงาล่างนั่นเป็นคนแต่ไม่มั่นใจว่าใครเพราะแม้ว่าจะเป็นพรานแต่ก็ไม่ได้รู้จักกันทุกคน แถมยังอยู่คนละหมู่บ้านด้วย คล้อยหลังไป10 กว่าเมตรนางก็สับไกปืนที่จ่อปลายกระบอกรอไว้อยู่แล้วเสียงปืนดังสนั่นล่างนั่นก็ล้มคว่ำลงไปกับพื้น นางพวงเงียบกริบแทบจะไม่ได้หายใจเพราะแสงไฟจากปลายปืนเมื่อครู่ทำให้หน้ามืดจนมองอะไรไม่เห็นเข้าไปอีกหูได้ยินแต่เสียงล่างที่อยู่ด้านล่างลุกพรวดพลาดและเดินไปมามันคงจะมองหาคนที่ยิงแต่มองไม่เห็นด้วยความมืดแต่มันคงจะรู้แล้วว่าต้องมีคนอยู่บนต้นไม้ต้นใดต้นหนึ่งแน่ แต่บนต้นไม้นั้นมืดมิดไปด้วยใบไม้ที่ปกคลุมไปทั่วและนั่นนางพวงถึงได้มั่นใจว่าคนผู้นี้ไม่ธรรมดาจริงๆเพราะว่ากระสุนปืนไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เสียงฝีเท้าและเสียงพร่ำบ่นพึมพำพึมพำด้วยอารมณ์หงุดหงิด ถูกลอบยิงเข้าแบบนั้นคงทำให้มันโมโหเดือดดาลสัญชาตญาณสัตว์ร้ายในตัวที่คงเกิดขึ้นมาด้วยวิชาอาคมของมันเองก็เปลี่ยนร่างของผู้ที่อยู่เบื้องล่างให้กลายเป็นไอ้ลายพาดก่อนพอสายตาของนางพวงคุ้นชินกับความมืดอีกครั้งถึงได้รู้ว่าคนผู้นี้เป็นเสือสมิงจริงๆอย่างที่คิดเอาไว้ และด้วยวิชาอาคมที่แก่กล้าทำให้ร่างของเสือสมิงนั่น มันใหญ่โตจนดูน่ากลัวผิดธรรมชาติของเสือทั่วๆไปมาก มันพุ่งเข้าใช้เรี่ยวแรงอันมหาศาลด้วยฤทธิเดชของอาคมขย่มต้นไม้ที่ว่าใหญ่ๆจนสั่นไหวต้นแล้วต้นเล่าหมายจะให้ผู้ที่อยู่ด้านบนนั้นตกลงมาให้ได้ เล่นทำเอานางพวงต้องจับกิ่งไม้ด้านบนเอาไว้แน่นแต่มันก็ไม่รู้ เมื่อมันย้ายไปต้นอื่นนางพวงรีบเอากระสุนปืนในย่ามออกมาบริกรรมคาถาอาคมขลังที่พ่อเคยใช้ฆ่าเสือสมิงมาก่อนเป่าพรวดพรวดลงไป ยัดใส่ลำกล้องแล้วก็สับไกโป้ง แสงไฟจากปลายกระบอกปืนสว่างวาบกระสุนก็พุ่งเข้าไปที่กลางแสกหน้าของมันอย่างแม่นยำ ร่างของมันหงายหลังผึ่งแต่ก็มีเสียงลุกขึ้นมาร้องคำรามลั่น มันเห็นแล้วว่านางพวงอยู่บนต้นไม้นั่นแต่นางพวงไม่เห็นมันแสงไฟจากปลายปืนเมื่อครู่ทำให้หน้ามืดสนิทอีกครั้ง แต่ก็รู้ว่ากระสุนอาคมไม่ได้ทำให้มันตาย ครู่เดียวก็มีเสียงมันกำลังปีนป่ายขึ้นมาบนนั่งห้างโดยที่นางพวงยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อความคิดหนึ่งก็แวบเข้ามาในสมองทันที แม้ว่าพ่อไม่ได้สอนไว้แต่ก็พอจะรู้มาบ้าง กระสุนปืนในย่ามถูกล้วงออกมาหลอดไปที่วางขาของตนเอง 2-3 ครั้ง ซึ่งเป็นช่วงที่นางพวงกำลังเป็นรอบเดือนพอดีในคืนเดือนดับนั่นก่อนที่จะจับกระสุนปืนยัดเข้าใส่ลำกล้องหันปลายกระบอกลงไป จังหวะเดียวกับที่ผู้ลึกลับนั่นโผล่หน้าขึ้นมาใต้นั่งห้างพอดี แม้ว่าจะมืดแต่นางพวงก็สุ่มยิงลงไปได้พอเหมาะพอเจาะ กระสุนพุ่งเข้ากลางแสกหน้าของมันระเบิดออกทางท้ายทอยหัวหายไปทั้งแถบ มันร้องลั่นออกมาเป็นเสียงคนหล่นลงไปที่พื้นเสียงดังตับแล้วเสียงของมันก็เปลี่ยนเป็นเสียงเสือร้องคำรามลั่นป่ากระโจนหน้าทิ่มหน้าตำวิ่งชนต้นไม้ต้นแล้วต้นเล่าก่อนที่จะเงียบสนิทลงไปนางพวงเข้าใจว่ามันคงจะสิ้นฤทธิ์ในที่สุดแต่ก็มองไม่เห็น ก็เลยไม่รู้ว่ามันไปฟุบนอนตายอยู่ตรงไหนคืนอันมืดมิดไร้แสงจันทร์สาดส่องมันมืดไปจนฟ้าสาง ถึงได้มองเห็นร่างของคนครึ่งเสือนอนตายจมกองเลือดอยู่ไม่ไกล ครึ่งบนที่เป็นคนนั้นหัวแหว่งหายไปทั้งแถบแต่นางพวงไม่ได้รู้จักคนผู้นั้นก็เลยไม่รู้ว่าเป็นใครเมื่อลงมาจากนั่งห้างก็เห็นย่ามและข้าวของที่หล่นกระจัดกระจายอยู่บนพื้นเป็นของจำพวกเซ่นไหว้และทำพิธีต่างๆ คนผู้นี้คงจะเข้ามาทำพิธีชั่วร้ายอะไรบางอย่าง อย่างที่ต้องกลายไปเป็นเสือสมิงนั่นแหละ ก็คงจะด้วยพิธีกรรมและวิชาอาคมพวกนี้นี่เองนางได้แก้แค้นให้กับผัวและชาวบ้านได้สมใจก็เลยทิ้งร่างของคนครึ่งเสือเอาไว้ให้ชาวบ้านและพรานคนอื่นๆได้มาเห็นกับตาของตนเองแบบนั้น รีบสาวเท้ากลับออกจากป่าทันที ต่อไปก็คงจะไม่มีเรื่องร้ายๆอะไรเกิดขึ้นมาอีก